ปกิณณกธรรม ตอนที่ 261 สนทนาธรรม ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก พฤษภาคม พุทธศักราช 2545
เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญญาสูงกว่านั้นอีกระดับหนึ่งซึ่งต้องเป็นการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงมีคำว่าสติปัฏฐาน เพื่อที่จะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงในขณะนี้ เป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดนะคะเราก็ฟังเรื่องของนามธรรมรูปธรรมมีความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยเรื่องของนามธรรมรูปธรรมแต่ขณะที่ฟังเนี่ยค่ะเป็นสติขั้นฟังกุศลใดๆทั้งหมดที่จะขาดสติเจตสิกไม่มีเลยไม่ว่าจะเป็นทานไม่ว่าจะเป็นศีลไม่ว่าจะเป็นสมถภาวนาการช่วยเหลือผู้อื่นหรือว่าวาจาที่เป็นประโยชน์ทั้งหมดนะคะขณะนั้นเพราะจิตเกิดร่วมกับสติเจตสิกที่ระลึกเป็นไปอย่างนั้นอย่างนั้นการกระทำและคำพูดนั้นๆจึงได้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสติเนี่ยค่ะเป็นประโยชน์ในที่ทั้งปวงหรือจะใช้คำที่แปลกันว่าจำปรารถนาในที่ทั้งปวงซึ่งก็หมายความถึงว่าเป็นประโยชน์ในที่ทั้งปวง เพราะสติเกิดระลึกได้ วันนี้มีใครระลึกที่จะให้ทานบ้างไหมคะ ไม่มีก็ได้แต่ว่าระลึกที่จะฟังธรรมะ ถ้าสติไม่เกิดไปแล้วค่ะ ระลึกเรื่องอื่นทันที แม้แต่ขณะที่กำลังฟังเนี่ยนะคะเวลาฟังแล้วก็เข้าใจพิจารณานั่นคือหน้าที่ของสติที่ไม่ไปอื่นแต่ระลึกสภาพที่เรื่องราวที่กำลังได้ยินได้ฟังนะคะและปัญญาก็สามารถที่จะเกิดค่อยๆเข้าใจเป็นสภาพธรรมะทั้งหมดคือจิตเจตสิกทั้งหมดแต่ว่าให้ทราบว่านะคะต้องรู้ลักษณะของสติว่าเป็นธรรมะฝ่ายดีแล้วก็เกิดกับกุศลทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นขั้นทานสติก็ระลึกเป็นไปในการให้ บางคนก็อาจจะมีเสื้อผ้าหลายๆตัวนะคะเกิดคิดไหมนะคะว่าตัวนี้จะให้ใครเป็นประโยชน์กับใคร นั่นคือสตินะคะไม่ใช่เราทั้งๆที่เคยเป็นเราเนี่ยค่ะทำกุศลแต่ความจริงคือสติเกิดขึ้นจึงเป็นไปในกุศล แล้วแต่ว่าระดับไหน ระดับทานระดับศีลระดับสมถะหรือว่าระดับสติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานเป็นเรื่องใหญ่นะคะเป็นเรื่องที่ถ้าไม่มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีใครอบรมเจริญสติปัฏฐาน เพราะว่าจากการตรัสรู้จึงสามารถที่จะรู้ว่าหนทางจริงๆที่จะทำให้รู้ลักษณะของสภาพธรรมะไม่ใช่เพียงระดับขั้นฟังแต่ขั้นประจักษ์แจ้งในความเป็นนามธรรมและรูปธรรมเนี่ยค่ะต้องเป็นเมื่อสติเกิดนะคะแล้วก็ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นต้องมีความเข้าใจสภาพธรรมะก่อน ถ้าไม่มีความเข้าใจสภาพธรรมะสติปัฏฐานจะเกิดได้ไหมคะ เรียกชื่อกันว่าสติปัฏฐานแต่ตัวจริงไม่ใช่สติปัฏฐาน ของปลอมกับของจริงใช่ไหมคะดอกไม้ปลอมกับดอกไม้จริง ถ้าไม่ใช่ของจริงก็ต้องเป็นของปลอม ไม่ใช่สติก็ไปเรียกว่าสติทั้งๆที่ไม่ใช่สติ ทีนี้รู้จักตัวปลอมตัวจริงไหมคะ ถ้าตัวจริงยังไม่เกิด ก็รู้ไม่ได้ว่าอะไรจริงจนกว่าสภาพที่เป็นจริงเกิดเมื่อนั้นก็จะรู้ว่าสภาพจริงๆเป็นอย่างนี้ ธรรมะยากหรือง่ายคะ ยากค่ะสรรเสริญพระปัญญาคุณอีกแล้วทุกครั้งค่ะ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์เนี่ยนะคะอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธพวกนี้ค่ะเป็นคุณธรรมของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าตรัสรู้อะไรเนี่ยเราสรรเสริญไม่ถูก เป็นพระพุทธเจ้าเพราะอะไร ทราบแต่เพียงว่าไม่มีกิเลสและกิเลสอยู่ที่ไหนยังไงก็ยังไม่รู้ว่าดับจริงๆเนี่ยคือไม่มีกิเลสเกิดอีกเลยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ แต่ต้องอบรมค่ะค่อยๆฟังค่อยๆอบรม ในพระไตรปิฎกใช้คำว่าจีระกาละภาวนาขณะที่กำลังฟังในกำลังอบรมนะคะเป็นภาวนาภาวนาทำให้เกิดทำให้เจริญ สิ่งที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นสิ่งที่มีแล้วก็เจริญเพิ่มขึ้น การฟังแต่ละครั้งก็เป็นภาวนาด้วยนะคะอบรมขั้นฟังจนกว่าจะถึงอบรมด้วยสติปัฏฐาน ถ้าเป็นสติปัฏฐานที่ถูกที่จริงนะคะก็ไม่มีวันที่จะคลอนแคลน แต่ถ้ามีความไม่รู้หรือความเข้าใจผิดตั้งแต่ต้นไม่ใช่สติปัฏฐานก็เข้าใจว่าสติปัฏฐานก็ไม่มีการที่จะรู้จักว่าสติปัฏฐานจริงๆนั้นคืออะไร เบื่อธรรมะไหมคะ อยู่ที่ไหนนะคะธรรมะ
อาจารย์คะหนูรบกวนเรียนถามอีกนิดนึงอะค่ะอย่างในการที่เราจะดูแลผู้ป่วยนะคะอาจารย์เรามีจิตที่เป็นกุศลอยากช่วยให้เขาหายเจ็บไข้ได้ป่วยจากสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ย แต่ในบางครั้งอย่างเช่นหนูเนี่ยเคยเจอมดเต็มโต๊ะคนไข้เลยค่ะอาจารย์ถ้าเราไม่ทำความสะอาดตรงนั้นเนี่ยสิ่งแวดล้อมคนไข้ก็จะไม่ดี งั้นเราก็คงต้องทำความสะอาด มันก็ทำให้มดตายไปหลายตัวแล้วเรารู้สึกว่าไม่สบายใจแต่คนไข้เนี่ยดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราจะมีวิธีคิดยังไงที่ทำให้ เรารู้สึกไม่สบายใจเพราะเราฆ่ามดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
การที่จะเป็นกรรมว่าเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรหรือเปล่านะครับก็อยู่ที่เจตนานะครับ ก็คือว่าถึงจะมีมดมีอะไรอยู่นะครับถ้าเรามีสติเกิดนะครับสติขั้นศีลที่กล่าวไปใช่ไหมครับเมื่อกี้มีสติขั้นทานที่บอกว่าระลึกได้ในการที่จะให้อะไรใคร สติขั้นศีลก็คือระลึกได้ที่จะไม่ฆ่าสัตว์ไม่พูดเท็จอะไรต่างๆนะครับ เมื่อเวลามีมดนะครับมีวิธีการหลายๆอย่างที่จะ ไม่ฆ่ามด นะครับอาจจะไล่ไปธรรมดาธรรมดาหรืออาจจะทำอะไรเบาๆค่อยๆหรืออาจจะแค่เอาอะไรมาวางแล้วแค่ให้เขาเกาะสิ่งนั้นแล้วเอาไปปล่อยที่อื่น มีวิธีการมากมายนะครับถ้าสติเกิด ฉะนั้นสติเนี่ยครับ จำปรารถนาในที่ทั้งปวงจริงๆเพราะเหตุว่าเมื่อสติเกิดก็เป็นกุศล ในที่กล่าวถึงนี้ก็คือเป็น สติที่เกิดในกุศลขั้นศีลก็คือขั้นที่จะไม่ประทุษร้ายผู้อื่นหรือว่าไม่ทำร้ายผู้อื่นนะครับ
ทำอกุศลนี่ง่ายกว่าใช่ไหมคะ ทำแรงๆทีเดียวจบแต่กุศลเนี่ยค่ะมีวิริยะความเพียรนะคะที่เป็นโสภณะเป็นฝ่ายที่ดีเกิดด้วยและจิตใจในขณะที่ทำเนี่ยค่ะจะเป็นจิตใจที่อ่อนโยน คนนั้นจะรู้เลยค่ะว่าไม่ใช่ความโกรธหรือความหยาบกระด้างและก็มีเมตตาด้วยนะคะและการที่จะช่วยเท่าที่จะช่วยได้เต็มความสามารถก็แสดงว่าขณะนั้นนะคะเป็นจิตใจที่เป็นไปในฝ่ายดี และถ้าฝึกอบรมบ่อยๆนะคะก็จะชินสิ่งที่คิดว่าลำบากก็ไม่ลำบากเป็นสิ่งที่ทำได้
อาจารย์คะอยากทราบให้อาจารย์ช่วยอธิบายโสภณเจตสิกนะคะ
โสภณเจตสิกค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญคุณสุภีค่ะ
ครับโสภณเจตสิกนะครับคำว่าโสภณะนะครับ แปลว่าดีงาม ครับคำว่าโสภณะทุกท่านก็คงจะได้ยินกันมาพอสมควรแล้วนะครับอย่างเช่นคำว่าโสภาอะไรอย่างนี้ก็ความหมายเช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นฝ่ายที่ดีงาม โสภณเจตสิกก็คือเจตสิกฝ่ายที่ดีงาม คำว่าเจตสิกนี้ทุกท่านคงทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นสภาพธรรมะชนิดหนึ่งที่ เกิดร่วมกับจิตใช่ไหมครับรู้อารมณ์เดียวกัน ซึ่งโสภณเจตสิกนี่นะครับมีอยู่25ประเภท นะครับแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆ4ประเภทด้วยกันนะครับก็คืออย่างที่1โสภณสาธารณเจตสิก นี้มี19ประเภทนะครับประเภทใหญ่ๆประเภทที่2ก็คือวิรตีเจตสิก เจตสิกที่ทำหน้าที่งดเว้นความประพฤติทางกายทางวาจาที่ไม่ดี นี้3ประเภทนะครับ ความหมายของโสภณสาธารณเจตสิกนะครับก็คือเจตสิกที่เป็นฝ่ายดีงามและก็เกิดกับกุศลจิตและก็จิตที่ดีงามทุกประเภทเลยมี19ประเภท ประเภทที่2ก็คือวิรตีเจตสิกเจตสิกที่ทำหน้าที่งดเว้น การประพฤติทางกายทางวาจาที่ ไม่ดีไม่งามนะครับ ประเภทใหญ่ๆประเภทที่3ของโสภณเจตสิกนะครับก็คือ อัปปมัญญาเจตสิก เจตสิกที่ ไม่มีประมาณในสัตว์ในบุคคลนะครับก็คือว่าไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีคนไม่ดีอะไรต่างๆนะครับก็สามารถให้ความกรุณาให้มีความเป็นเพื่อนเป็นมิตรได้นะครับ ซึ่งอัปปมัญญาเจตสิกเนี่ยนะครับมีสองประเภทนะครับก็คือกรุณากับมุทิตาซึ่งเราก็คงจะเคยได้ยินชื่อมาพอสมควรใช่ไหมครับกรุณาเจตสิกความกรุณานะครับอยากให้คนอื่นพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีที่เขาได้รับอยู่ นี่เป็นเจตสิกประเภทหนึ่งนะครับ เป็นอัปปมัญญา นะครับกลุ่มของอัปปมัญญาเจตสิกแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือมุทิตาเจตสิกมีอยู่ในกลุ่มของอัปปมัญญามีสองนะครับ และประเภทสุดท้ายนะครับกลุ่มใหญ่ๆประเภทสุดท้ายก็คือ ปัญญาเจตสิก ซึ่งท่านอาจารย์ได้กล่าวหลายรอบแล้วนะครับว่าปัญญานี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะ เข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริง คำว่าปัญญานะครับก็คือสภาพธรรมะหรือว่าเจตสิกประเภทหนึ่งที่ทำหน้าที่ รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไรว่าอะไรเป็นนามอะไรเป็นรูปเกิดดับอย่างไร อย่างนี้นะครับเป็นปัญญาเจตสิก ฉะนั้นโสภณะเจตสิกนี่นะครับ มี25ประเภท แบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆ4ประเภทนะครับก็คือโสภณะสาธารณะ มี19นะครับแล้ววิรตีทำหน้าที่งดเว้นความประพฤติไม่ดีทางกายทางวาจา3อัปปมัญญา เจตสิกที่ไม่มีประมาณในสัตว์ในบุคคล2แล้วก็ปัญญาเจตสิกอีก1รวมเป็น25นะครับ ซึ่งโสภณะสาธารณะเจตสิกนี่นะครับก็มีอยู่19ประเภทเกิดกับโสภณะ จิตใน19ประเภทนี้นะครับ ท่านอาจารย์จะให้กล่าวเลยนะครับในโสภณะ
ค่ะคือว่าตอนนี้เป็นชื่อแล้วก็เป็นจำนวนเป็นตัวเลขคงไม่มีใครเอาเครื่องคิดเลขมานั่งบวกนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องของตัวเลขนะคะแต่ว่าความเข้าใจของเรานะคะจะทำให้เราเนี่ยจำนะคะ
เป็นชื่อก่อนครับ
โดยที่ว่าจำพร้อมความเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าจะกล่าวถึงโสภณะสาธารณะเจตสิก19โสภณะนี่นะคะหมายความว่าที่เป็นสาธารณะต้องเกิดกับจิตที่ดีทั้งหมดเลยจะขาดเจตสิกสักหนึ่งไม่ได้เลย19นี่ต้องเกิดทุกครั้งที่จิตฝ่ายดีเกิดไม่ว่าจะเป็นกุศลจิตหรือกุศลวิบากจิตนะคะซึ่งมีเจตสิกฝ่ายดีเกิดร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นกิริยาจิตของพระอรหันต์ที่มีเจตสิกฝ่ายดีเกิดร่วมด้วยก็จะต้องพร้อมทั้ง19ก็น่าสนใจว่า19อะไรตั้งมากมายนะคะเยอะแยะเลยขาดอันไหนก็ไม่ได้ลองเริ่มอันที่หนึ่งสิคะ
ครับ ศรัทธาเจตสิกครับ คงเคยได้ยินใช่ไหมครับศรัทธาเจตสิกแต่ว่าก็ไม่ใช่ศรัทธาแบบที่เราว่าเป็นความเชื่ออะไรอย่างที่เราใช้กันแบบสติอะไรอย่างนี้นะครับศรัทธาเจตสิกนะครับเป็นเจตสิกที่ผ่องใสในกุศล เพราะเหตุว่านี้เป็นหนึ่งในโสภณสาธารณเจตสิกใช่ไหมครับ จิตนี้ครับถ้าเป็นอกุศลไม่ผ่องใสแต่เมื่อเป็นกุศลมีความผ่องใสเพราะว่ามีศรัทธาเจตสิกเป็นเจตสิกที่ผ่องใสในเมื่อเป็นกุศล นี่เป็นประเภทที่หนึ่งนะครับ
ทีละอัน
เชิญท่านอาจารย์ครับ
ให้หายสงสัยค่ะ ว่าขณะที่กำลังฟังเนี่ยมีศรัทธาเจตสิกด้วยหรือที่ฟัง ศรัทธาเจตสิกนี่เป็นสภาพที่ผ่องใสจากอกุศล ถ้าเรายังคงอยากจะไป สนุกนะคะ ไปเปิดทีวีดูไปพักผ่อนไปปีนเขาไปอะไรก็ได้นะขณะนั้นน่ะไม่ใช่ศรัทธาแน่นอนแต่เป็นโลภะ เพราะฉะนั้นลักษณะที่ต่างกันนะคะของโลภะก็คือติดข้องต้องการ แต่สำหรับศรัทธาเนี่ยค่ะไม่มีความติดข้องที่จะไปต้องการอย่างอื่นนอกจาก ขณะนั้นนะคะเป็นสภาพธรรมะที่สะอาดหรือใสจากอกุศลใดๆที่จะมาฟังธรรมะหรือว่าจะหยิบหนังสือธรรมะขึ้นมาอ่านเมื่อวานนี้ก็ได้ไปคนละหลายเล่มนะคะไม่ทราบมีใครมีศรัทธาหยิบขึ้นมาอ่านบ้างหรือยังคะ ค่ะขณะนั้นอาจจะไม่รู้ตัวนะคะโสภณะสาธารณะ19เกิด ขณะนั้นนะคะลักษณะของศรัทธาเนี่ยมีทำไมเราไม่ทำอย่างอื่นแต่มีใจที่ไม่มีโลภะต้องการอย่างอื่นไม่มีโทสะไม่มีความที่จะไม่รู้ต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นจึงมีศรัทธาแม้แต่กิริยาอาการที่เอื้อมไปหยิบขณะนั้นจิตก็ต้องปราศจากโลภะโทสะโมหะนะคะจึงได้หยิบหนังสือธรรมะขึ้นมาระหว่างที่อ่านทั้งหมดนะคะที่มีความสนใจที่จะพิจารณาข้อความนั้นก็เป็นกุศลจิตซึ่งต้องมีศรัทธา เพราะฉะนั้นกุศลไม่ว่าจะเป็นไปในทานในศีลนะคะในสมถะความผ่องใสหรือว่าความสงบของจิตหรือว่าสติปัฏฐานที่จะเกิดต่อไปเมื่อมีปัจจัยเพียงพอที่จะเกิดก็เกิดก็จะต้องมีศรัทธา ซึ่งลักษณะของศรัทธาเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่เราเห็นความเชื่ออื่นๆนะคะเขาก็มีการศรัทธาใช่ไหมคะอาจจะร้องเพลงสรรเสริญหรืออาจจะทำอะไรอะไรก็ได้มีกิริยาอาการกราบไหว้ซึ่งเหมือนกับศรัทธาแต่ว่าเห็นผิดนะคะการเคลื่อนไหวทางกายทางวาจาเนี่ยผิดหมด อย่างผู้ที่สรรเสริญด้วยการร้องเพลงบูชาอะไรต่างๆใน ความเห็นอื่นๆเนี่ยนะคะซึ่งไม่ใช่การรู้ลักษณะของสภาพธรรมะขณะนั้นไม่ใช่ศรัทธาแต่ดูเหมือนศรัทธาจนกระทั่งคนบอกว่าดูศรัทธาของเขาเขามีศรัทธามากจนกระทั่งทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้แต่ความจริงเป็นไปด้วยความเห็นผิดและมีความต้องการที่จะให้ความเห็นผิดนั้นต่อไป จึงได้กระทำสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการศึกษาจริงๆนะคะเราก็ใช้คำศรัทธาเนี่ยในทางที่ผิดเพราะคิดว่าความเห็นผิดก็มีศรัทธาได้แต่ว่าถ้าโดยปรมัตถธรรมแล้วขณะใดที่เห็นผิดขณะนั้นไม่มีศรัทธาเจตสิกเกิดร่วมด้วย ก็เริ่ม ได้ยินชื่อสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้นะคะแต่ตัวจริงยังไม่เห็นเลยสักอย่างต้องสติปัฏฐานเท่านั้นแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะไปทำสติปัฏฐานถ้าทำสติปัฏฐานนั่นคือผิดเพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะนี่ต้องละเอียดมากนะคะที่จะต้องสอดคล้องและตรงตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุดถ้าอนัตตาก็คือมีความเข้าใจมั่นคงขึ้นในความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะที่จะรู้จริงๆว่าอนัตตานั้นคือไม่สามารถบังคับบัญชาได้ แล้วก็ไม่ใช่เรานะคะแต่ว่าเป็นธรรมะจริงๆแต่ละอย่าง ซึ่งความจริงนะคะ ในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมีแต่สภาพธรรมะทั้งนั้นที่ปรากฏ ลักษณะของธรรมะเนี่ยต่างกันไปแต่ละอย่าง เวลาโกรธ เวลาหิวเวลาดีใจเวลาเจ็บเป็นลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่างจริงๆหรือเปล่าคะ จริงหรือไม่จริง จริงไม่มีใครไปทำขึ้นใช่ไหมคะแต่เกิดเพราะฉะนั้นความจริงก็คือว่ามีลักษณะของสภาพธรรมะปรากฏทุกวันแต่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีลักษณะของสภาพธรรมะปรากฏจึงฟังศึกษาให้เข้าใจว่าลักษณะนั้นๆนะคะเป็นธรรมะแต่ละอย่าง เป็นธรรมะจริงๆแต่ว่าเป็นธรรมะที่มีลักษณะต่างกันเป็นแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่กุศลจิตเกิดนะคะยังไม่รู้เลยว่ามีธรรมะอะไรบ้างเพราะตั้ง19อย่างแล้วยังไม่ปรากฏเลยแต่จากการฟังเริ่มเข้าใจนะคะเวลาที่สภาพธรรมะใดมีลักษณะนั้นๆปรากฏให้รู้นะคะถ้าเป็นผู้ที่ไม่เข้าใจเรื่องสติปัฏฐานก็เพียงฟังแต่ว่าไม่รู้ลักษณะจริงๆที่ปรากฏแต่พอเข้าใจเรื่องสติปัฏฐานนะคะเริ่มที่จะมีขณะที่เป็นสติปัฏฐานที่จะรู้ลักษณะนั้นๆว่าเป็นธรรมะ
ครับเดี๋ยวขออภัยนะครับถ้าเราใช้วิธีการศึกษาอย่างนี้ในปัจจุบันนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็นการลำบากมากครับเพราะว่า รู้ได้ยากแล้วก็ ต้องใช้ปัญญาแทงตลอดจริงๆเนี่ยสมมติเราจะสอนนักศึกษาเนี่ย ถ้าค่อยๆอธิบายไปให้เรียนแบบนี้กับอีกแบบนึงที่เขาสอนกันทั่วไปก็ สั่งไปเลยว่ากำหนดตรงนั้นตรงนี้ให้รู้เวทนาอย่างเด็กอีกกลุ่มนึงที่เรียนกับเราก็ถ้าศรัทธาน้อยหรือ ไม่มีพื้นมาก็จะเบาบางไปหรืออีกกลุ่มหนึ่งเขากำหนดรู้กันตรงนู้นตรงนี้รู้ไปหมดแล้วมัวจะมานั่ง ค่อยๆปูพื้นอย่างนี้มันจะช้าไปหรือกว่าจะรู้ก็จะ จุติจิตเกิดไปแล้วก็ยังไม่รู้หรือเปล่าไม่ทราบครับ
ค่ะลืมจุดประสงค์ของการศึกษาหรือเปล่าคะ โดยมากเนี่ยนะคะเราทำอะไรเนี่ยเราคิดถึงจุดประสงค์แท้จริงหรือเปล่า อย่างการศึกษาการให้ความรู้หรือการที่จะเรียนรู้เนี่ยจุดประสงค์คืออะไร จุดประสงค์จริงๆเนี่ยค่ะให้เกิดความเห็นถูกหรือว่าให้เกิดความเห็นผิด เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะลืมจุดประสงค์แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับมาคิดนะคะจุดประสงค์แท้จริงของการศึกษาไม่ว่าจะที่บ้านกับลูกหลานมิตรสหายเพื่อนฝูงที่โรงเรียนหรือที่อื่นๆก็ตามจุดประสงค์ของการศึกษาคือเพื่อให้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เราจะไม่ให้ความเห็นผิดหรือความเข้าใจผิดเพราะว่านั่นไม่ใช่การศึกษาเลย ไม่ชื่อว่าเป็นการศึกษาเพราะเหตุว่าไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องเราอาจจะคิดว่าเป็นแนวการศึกษาเป็นการศึกษาทุกคนต้องมาทำอย่างนี้เป็นการศึกษาแต่ตราบใดที่ไม่ใช่ความเห็นที่ถูกต้องตราบนั้นไม่ใช่การศึกษา แล้วเราเองเนี่ยค่ะลืมจุดประสงค์นี้หรือเปล่า หรือเราจะเปลี่ยนจุดประสงค์เป็นการศึกษาคือเพื่อความไม่รู้ ถ้าเราต้องการเพื่อความไม่รู้คิดว่าง่ายดีนะคะ เราไม่มีจุดประสงค์ที่ถูกต้อง ในการศึกษาและในการให้การศึกษา แต่ถ้าเรามีจุดประสงค์ที่ถูกต้องนะคะเรามีความอดทนค่ะสิ่งที่ว่ายากเนี่ยวันหนึ่งก็ง่าย มีใครบ้างไหมคะที่เกิดมาก็ขี่จักรยานไม่ต้องหัดเลย ว่ายน้ำเป็นไม่ต้องหัดเลยเล่นกีฬาต่างๆสกีหรืออะไรก็แล้วแต่โดยที่ไม่ต้องหัดเลยเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยเป็นการศึกษา แต่ว่าการศึกษาเนี่ยนะคะถ้าไม่เข้าใจจุดประสงค์จริงๆว่าศึกษาเพื่ออะไร อย่างวิชาการทางโลกศึกษาเรื่องความรู้ที่จะให้มีความสามารถในการทำงานในการเลี้ยงชีพนั่นคือจุดประสงค์ของการศึกษาทางโลกแต่จุดประสงค์ของการศึกษาทางธรรมธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง ถ้าจะให้ใครศึกษาต้องให้คนนั้นเห็นถูก ไม่ใช่ให้เห็นผิดเพราะฉะนั้นเราจะเป็นส่วนที่ให้การศึกษาหรือว่าถึงแม้ว่า ยากเกินไปก็ไม่เอาแล้ว แต่ว่าถ้าถึงแม้ว่ายากเกินไปนะคะหรือยากแต่ไม่เกินไปเริ่มต้นได้ทีละเล็กทีละน้อย การศึกษาต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นอนุบาลหรือเปล่าคะหรือเอาปริญญาเอก มาศึกษาทันที เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะสติปัฏฐานเนี่ยเป็นระดับไหน อนุบาลประถมหรือว่าปริญญาเอก ถ้าไม่มีความเข้าใจเรื่องสติปัฏฐานเลยใช้แต่ชื่อว่าสติปัฏฐาน แล้วเราเองซึ่งเป็นผู้ที่จะให้ความรู้คนอื่นเนี่ยค่ะเราเองถ้าไม่ได้ศึกษานะคะก็เป็นผู้ที่ไม่รู้ค่ะเมื่อผู้ไม่รู้ให้คนอื่นผู้นั้นก็ไม่รู้คนอื่นก็ไม่รู้ก็ไม่รู้กันต่อๆไป นี่ไม่ใช่จุดประสงค์ของการศึกษา เพราะฉะนั้นในโลกนี้นะคะจะมีคนสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้ามีหนึ่ง หรือสองหรือสามหรือจำนวนน้อยสักเท่าไหร่ก็ตามนะคะ แต่หวังดีต่อบุคคลอื่นเป็นมิตรจริงๆเนี่ยคือให้ความรู้ที่ถูกต้อง ถ้าไม่ใช่มิตรนะคะเราให้สิ่งที่ผิด เราไม่มีความเมตตากรุณาสงสารเขาเลยค่ะ ให้สิ่งที่ผิดและเขาก็เห็นผิดไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียว ความเห็นผิดเนี่ยเริ่มนะคะแล้วก็จะมากขึ้นจะติดตามทุกชาติไป ในครั้งที่พระผู้มีพระภาคยังไม่ปรินิพพานนะคะมีผู้ที่เห็นผิดมากมาย มีครู6คนซึ่งมีชื่อเสียงมาก ครู6คนก็สอนให้คนอื่นเนี่ยเห็นผิดไปเรื่อยๆ แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้คนอื่นเนี่ยมีความเห็นถูกขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นครู6คนนะคะและป่านนี้ก็เพิ่มเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะคะแล้วก็ฝ่ายที่จะมีความเห็นถูกหรือมีความเป็นมิตรกับคนอื่นจริงๆเนี่ยค่ะจะเป็นหนึ่งหรือจะเป็นสองหรือจะเป็นเท่าไหร่แต่มีเราอยู่ด้วย ในจำนวนนั้น เราจะอยู่ข้างไหน เป็นสิทธิของเรานะคะที่จะคิดที่จะไตร่ตรองประโยชน์สูงสุดของการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะไม่มีอะไรดีเท่ากับสามารถที่จะศึกษาเข้าใจสิ่งที่มีจริงๆเพราะว่ามีโอกาสได้ฟังพระธรรม คนที่มีโอกาสได้ฟังพระธรรมคงจะไม่ทราบนะคะว่าได้สะสมบุญในอดีตพอที่จะผันชีวิตมาให้มีโอกาสได้ยินได้ฟังสิ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจถูกต้อง เป็นคำสอนที่ประเสริฐเพราะว่ามาจากการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราเป็นหนึ่งในนั้นเราอยากจะให้คนอื่นเป็นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าหรือว่าปล่อยเข้าไป นะคะเขาจะเห็นผิดยังไงก็ปล่อยเข้าไป หรือว่าถ้าเราสามารถที่จะช่วยได้เนี่ยเราจะช่วย เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีความอดทนนะคะ หัวใจของพระพุทธศาสนาซึ่งประมวลคำสอนทั้งหมดชื่อว่าโอวาทปาติโมกข์นะคะ ขันติเป็นตบะอย่างยิ่ง ความเพียรความอดทนที่จะเผากิเลสเนี่ยนะคะเป็นความอดทนสูงสุดค่ะ โลภะให้เราอดทนได้นะคะเช่นบางคนอยากจะใส่เสื้อสวยๆเนี่ยตอนกลางคืนก็นั่งเย็บเสื้อไปจนรุ่งเช้ารุ่งขึ้นก็ได้ใส่อดทนทั้งคืน นั่นคือลักษณะของโลภะให้อดทนเหมือนกัน แต่ความอดทนที่จะละโลภะคิดดูนะคะ เป็นเพื่อนสนิทพอเกิดมาเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าทันทีที่รู้สึกตัวเนี่ยนะคะมีความติดข้องในความเป็นทุกสภาพไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรภพไหนภูมิไหน